หนึ่งสามสี่ห้า
เตียงไหนที่ผู้หญิงมานอนด้วยนะ
สามสามแปดสามสามเก้า
อ๋อ
แล้วก็เตียงริมสุดก็ตั้งวงไม่รู้อะไรตีสองถึงตีห้าตั้งแต่ตีสองถึงตี
ตั้งวงเนี่ยเยอะไหมครับผมเตียงสุดท้าย
ท้ายสุด ความ
นะก็ยังปกติก็ยังพอไปกลายเป็น กลายเป็นค้าประเวณีไปแล้วค้าประเวณี นำไปสู่ swinging แล้วเป็นกลุ่มแล้วเนี่ยเห็นไหมมันจะพัฒนาไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นต่อจากนี้มันจะพัฒนาอะไรไปอีกเราไม่รู้ไง เพราะฉะนั้นเราก็ต้องช่วยกันแก้ตรงนี้แหละถ้าเราไม่ทำอะไรเลย สุดท้ายสังคมก็จะประณามไอ้ไอ้คนดูแลความรับผิดชอบรับผิดชอบมันทำอะไรผมก็ถามกลับมาพอเราจะทำอะไร ไปก็บอกว่าเฮ้ยมันทำอะไรกัน
นะครับเขาก็มีครอบครัวมีลูกมีสามีมีภรรยา นะครับมีครอบครัวมีพ่อมีแม่มีปู่มีย่ามีตามียายที่เขา
การนะครับของทหารตำรวจกรมนฝ่ายปกครอง นะครับ
มียัดเยียดอะไรมา
พบนะครับบุหรี่จำนวนหลายรายการนะครับแล้วก็บุหรี่ไฟฟ้าที่ผิดกฎหมายนะครับพร้อมน้ำยาเติม จำนวนหนึ่งชุดนะครับผม จะได้ยึดเป็นของกลางต่อไปครับ